3 วิธีสังเกตคำบาลีนะคะ วันนี้นะคะจะมาบอกวิธีที่จะสังเกตคำบาลีนะคะ มีอยู่ 3 จุดสังเกตด้วยกันนะคะ จุดสังเกตแรกนะคะ คือมีตัวลอจุฬา มีตัวลอจุฬาเนี่ยเป็นคำบาลีแน่นอนค่ะ เช่นคำว่าจุฬาคำนี้เป็นคำบาลีนะคะ แล้วก็หลักการที่2นะคะคือมีพยัญชนะนะคะ เหมือนกันอยู่ใกล้กันนะคะ เช่นคำว่า กิจจา สัญญา สัจจะ อัตตา บุคคล คำเหล่านี้นะคะเป็นคำบาลี แล้วก็ข้อสังเกตที่3นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่3คือมีคำนำหน้าที่ผสมด้วยปฏิ ปฏิบัติ ปฏิวัติ ปฏิเสธ เห็นไหมคะคำเหล่านี้เนี่ยเป็นคำบาลีนะ มีคำว่าปฏิอยู่ข้างหน้านะคะ เป็นคำบาลี เสริมให้นะคะ เสริมให้อีกนิดนึงนะคะ ที่เป็นคำบาลีนะ แต่ว่าหลายๆคนนะคะ ลืมไปแล้วว่าคำเหล่านี้มันไม่ใช่ภาษาไทยนะ อาจจะกลืนกินไปเลยก็ได้ว่ามันคิดว่ามันเป็นคำไทย เพราะเราใช้บ่อย เราเลยคิดว่ามันเป็นคำไทยนะคะ ที่จริงอ่ะมันไม่ใช่คำไทย เช่นคำว่าสบาย สบายคำนี้ไม่ใช่คำไทยนะคะ ครู ครูก็ถ้าเป็นภาษาบาลีก็คอรออุครุ มาจากคำว่าครุนะคะ ในภาษาบาลี ถ้าเป็นภาษาสันสกฤตเนี่ยก็คือคุรุ คำนี้ได้ทั้งบาลีและสันสกฤตเลยนะ สบายที่บอกไปคำแรกนะคะ คือคำว่ามาจากคำว่า มันอ่านว่าอะไรอะสปะแล้วก็บายอะ วชิระเนี่ยบาลีนะคะ ดีบุก บาลีนะคะ มาจากคำว่าติปุ ไวนี่ไวคำนี้ หลายคนคงไม่คิดใช่ไหมว่าไวเนี่ยมันจะเป็นคำยืมมาจากภาษาบาลีนะไว เป็นไงกันบ้างคะเคยได้ยินคำเหล่านี้ใช่ไหม <laughs> อาจจะคิดว่ามันเป็นภาษาไทยไทยแท้ใช่ป่ะ ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ อันนี้เราก็ได้วิธีสังเกตบาลีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม มีแค่3วิธีที่จะสังเกตบาลีอย่างเดียวนะ ไม่เกี่ยวกับสันสกฤตนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครูยุ้ยด้วย แล้วพบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ